เราก็จะนวดพื้นฐานแขนด้านในไปเลยนะ ไปแกล้งเขา จับชีพจรก่อนนะครับอ้าวเปิดประตูลม เปิดประตูลมของราชสำนักจะเปิดตรงกลางเลย ถ้าเฉลยศักดิ์จะเปิดขึ้นมาหน่อย อ่าอันนี้มีความแตกต่างจะเปิดตรงนี้ของเฉลยศักดิ์ของราชสำนักจะเปิดตรงนี้นะครับ หลอดเลือดที่วิ่งผ่านตรงนี้มันชื่อหลอดเลือด brachial artery เป็นหลอดเลือดแดงเหมือนกันครับที่ไปเลี้ยงแขน หลอดเลือดแดง brachial artery ปิดหลอดเลือดเอาเอา เอาส้นมือของเรานี่แหละครับฝ่ามือของเรานี่แหละ ยังจับชีพจรอยู่นะเพราะเราจับไว้ต่อเนื่องเพราะอะไรเราจะได้รู้ว่าเราปิดหลอดเลือดถูกไหม ถ้าปิดถูกตรงที่เราจับชีพจรมันก็จะไม่ไม่ตุ๊บแล้วอ่าไม่ตุ๊บสัมผัสมือเราแล้วนะครับ เปิดประตูลมแขนไม่เกินยี่สิบวินาทีนะครับโอเค ให้เลือดใหม่ไปเลี้ยงต่อไปก็มือคู่ หงายกดตรงข้อพับศอกเลย อ่า แล้วก็ถ้าเป็นราชสำนักจะมีเส้นเดียวคือกึ่งกลางแขน มีเส้นเดียวเลยนะครับมีเส้นเดียวคือต่อเลยเรานวดต่อจากข้อพับศอก ไล่ไปที่สร้อยข้อมือเส้นเส้นสุดท้ายคือตรงนี้นะครับ พยายามกดในแนวดิ่งลงพื้นนะครับมือของหมอเนี่ยกดในแนวดิ่งลงพื้นบางคนปิดแบบกดมาอย่างนี้ มันจะไม่ถูกเส้น ก็มาเริ่มจากเปิดประตูลมเหมือนเดิมครับแล้วก็ข้อพับแล้วก็ไล่มาเหมือนเดิมเนาะ
สองข้อมือต้องเปิดประตูลมก่อน
อ่า อันนี้คือข้อสอบเขาถามอยู่นะความแตกต่างระหว่างการนวดเนี่ยครับ ราชสำนักจะนวดจะนวดจากส่วนส่วนต้นไปส่วนปลายแต่ถ้าเลยสายนวดจากส่วนปลายไปส่วนต้น ใช้มือเดียวใช่ไหมครับปึ๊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 บมาจะถึงเหนือข้อศอก เสร็จแล้วหมอหันหน้าเข้าใช้มือคู่หงาย ปั๊บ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 ไปที่ข้อมืออ่า เวลาเราทวนก็ทวนอย่างนี้แหละกับเพื่อนเนาะ อ่า ดูดูกล้ามเนื้อเดลตอยหรือกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมคุมคุมไหล่นะ สามเหลี่ยมคุมไหล่ก็คือสามเหลี่ยมกล้ามเนื้อเดลเดลเดลตอยเรากดจุดสิ้นสุด กะเอาครับจุดสิ้นสุดก็คือจุดที่ไม่มีกล้ามเนื้อเดลตอยแล้วเป็นกลมๆอ่ะตรงนี้อืม อ่ากดเริ่มเริ่มจากจุดนี้ แต่จุดนี้ข้อสอบเพราะว่าทำไมบางคนกดจุดนี้แรงไปหรือไปขยี้ มันทำให้มันมันมันจะมีถุงลื่นๆอยู่มันจะอักเสบ ได้ง่ายณจุดนี้นะครับ จากนั้นข้อสอบข้อสอบอ่ายกระดับมาตรฐานอยู่อ่าหมอนั่งคุกเข่าคู่นะฮะ กดตรงจุดสิ้นสุดกล้ามเนื้อเดลตอยหรือสามเหลี่ยมคุมไหล่ใช้มือเดียวนะครับใช้มือเดียวหันหน้าไปทางศีรษะของผู้ป่วย ค่อยๆกดนิ้วต่อนิ้วมาเรื่อยๆจนถึงเหนือข้อศอกนะครับ บอกว่ากี่จุดก็ขึ้นอยู่กับประมาณ สามถึงสี่ จุดขึ้นอยู่กับความยาวของแขนของคนของคนของคนไข้ด้วย จนถึงเหนือข้อศอก แขนท่อนล่างเราก็เริ่มจากใต้ศอกนะครับ ใช้มือคู่หงายกดกึ่งกลางเลยกดในแนวดิ่งลงพื้นเหมือนเดิมบางคนหนีไปได้ไม่มันไม่โดนมันไม่โดนเส้นนะครับ เราต้องกดในแนวดิ่งลงพื้น ต้องระวังมันจี๊ดเลยจุดนี้ถ้าคนมีปัญหาเนี่ยจะจี๊ดไปที่ข้อมือเลย อ่าเสร็จแล้วความพื้นฐานแขนด้านนอก ให้คนไข้นอนตะแคงคูเข่าเขาชื่อว่านอนตะแคงก็โทษทีนอนตะแคงเข่าคูเก้าสิบองศานะครับนี่ อ่าส้นเท้าคนไข้อยู่ที่บริเวณเข่า พื้นฐานหลัง ใช้มือฝั่งด้านนอกเหมือนเดิมใช้มือเดียวใช้มือเดียวนะ กล้ามเนื้อชิดกระดูกเลยนะครับกดกล้ามเนื้อจุดแรกก็คือนิ้วชี้เราอยู่ที่หัวหัวตะข่าย อันนี้เรากดกล้ามเนื้อชิดกระดูกสันหลังหากระดูกสันหลังให้เจอหรือใครที่หาแบบ คนไข้ที่อวบๆหน่อยก็กะเอานะครับโน้มตัวเราไปช่วยนะครับหมอ เรากดไล่ไปเรื่อยๆจนถึงต้นคอนะครับ อ่าถึงต้นคอนะครับถึงตรงนี้ทีนี้นวดลงถ้านอนตะแคงเนี่ยสามารถนวดขึ้นนวดลงได้เพราะมันเป็นตามนี้อยู่ นวดลงเนี่ยใช้น้ำหนักเจ็ดสิบปอนด์แต่การที่น้ำหนักเราจะลงไปที่เจ็ดสิบปอนด์เนี่ยหมอก็จะต้องขยับเข่าลงมาเล็กน้อย เราจะได้ลงน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับอืมเราจะเอาน้ำหนักตัวเรานั่นแหละโน้มตัวเข้าไปเนาะ ปอนด์คือองศา ของหมอการกำหนดมาตราองศาในการกดกับสภาพความตึงตัวของผู้ป่วย ความตึงของกล้ามเนื้อครับ นี่นะครับก็จะเป็นพื้นฐานหลังถ้าใครปวดก็เพิ่มรอบไปอีกได้นะครับเพิ่มรอบไปได้ หนึ่งเนาะจุดตัดระหว่างเส้นหน้าขากับ กึ่งกลางด้านข้างของลำตัวหนึ่งมือคู่มือคู่
มือคู่คว่ำ
คว่ำอืม ที่สองตรงข้อต่อ
ที่สองมือคู่หงาย
หงาย
หงาย
อ่าข้อต่อกระดูกสะโพกหงายที่สามหมอ
มือคว่ำ
มือ
คว่ำ
อ่าเฉียงสี่ห้าองศามือคู่คว่ำแล้วก็
คว่ำ
ค้างเข้าไปแล้วก็
คลาย
คลาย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 เสร็จวัดจากใต้เข่ากี หนึ่ง
ฝ่ามือ
อ่าหนึ่งฝ่ามือ จุดตัดระหว่างเส้นหน้าขากับกึ่งกลางด้านข้างของลำตัวนะครับ อ่า ก็จะเป็นจุดที่หนึ่งสามจุดนี้สามจุดตรงตรงสะโพกนี้ถ้าเราจำพื้นฐานได้จุดสัญญาณจะเหมือนกันเลยนะครับสามจุดนี้ อ่าก็ใช้มือคู่คว่ำกดในแนวดิ่งลงพื้นเหมือนเดิมนะครับ แนวดิ่งลงพื้นเหมือนเดิม หน่วงจุดที่สองนะครับเปลี่ยนเป็นมือคู่หงาย จุดที่หนึ่งตรงนี้เนาะมันจะเยื้องแล้วมาข้างหน้าเล็กน้อยครับจะเป็นอย่างนี้สองมันจะตรงข้อต่อกระดูกสะโพกเลยอ่า เดี๋ยวอยู่ใต้หัวตะข่ายนั่นเองจะเป็นกระดูกหัวตะข่ายตรงนี้เราก็กดตรงนี้เป็นข้อต่อ จะแก้เพื่อกับพวกสะโพกเคลื่อน อ่าตรงนี้นะครับ กดในแนวดิ่งเหมือนเดิมนะครับกดในแนวดิ่งลงพื้นเหมือนเดิม บางคนถ้าหายากๆหน่อยดึงกล้ามเนื้อออกมาก่อน ดึงกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วค่อยๆกดลงลงลงพื้นครับ จุดที่สามหมอเฉียงสี่สิบห้าองศานะครับ หมอเฉียงสี่สิบห้าองศาจะมีตรงบริเวณ แก้มบุ๋มเขาเรียกว่าก้นแก้มบุ๋มอยู่จะเป็นบุบเข้าเข้าไปอะครับ
ผิด
แรกจะเป็นคว่ำใช่ไหม
ค่ะ
จุดที่สองหงายอ่าจุดที่สามคว่ำแต่จุดที่สามหมอต้องเฉียงสี่สิบห้าองศา
จุดสามความ
ก็โน้มตัวไป
มันเป็นน้ำหนัก
อ่า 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 ปล่อยอย่าปล่อยเร็วเกินไปนะครับเดี๋ยวมันชอกช้ำได้เร็วคนไข้ขนานออกมาหมอคลาย คลายหน้าขานะครับกดเอานิ้วโป้งกดแล้วก็ลูด กดลูดนี่เขาเรียกว่าคลายเฉยเนาะ กดลูด กดลูดนะครับ ก็มาเริ่มคลายใหม่ อ่าคลายเสร็จ หมอหันหน้าเข้าเหมือนเดิม วัดเอาหมอเอามือหมอหนึ่งฝ่ามือวัดจากใต้เข่านะครับเราเริ่มจากที่เราวัดหรือจุดน่องที่ใหญ่ที่สุดนั่นนั่นเองที่เราวัด กดตรงกึ่งกลางแนวตะตุ่มครับ แนวตะตุ่มด้านนอก กด โน้มตัวลงไปกดในแนวดิ่งเหมือนเดิม ในแนวดิ่งลงพื้นเหมือนเดิมครับ คลาย อาจจะถึงเหนือตะตุ่มอันนี้คือ พื้นฐานขาด้านนอกนะครับ เอาสองนิ้ว กดใช้มือคู่หงายกดไล่ไปเรื่อยจนถึงเหนือเข่ากี่นิ้ว
สองนิ้ว
อ่าเหนือเข่าสองนิ้วเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ใต้เออขาพับ
ข้อพับอ่าข้อพับเข่าใช้มือเดียวนะฮะมือเดียวคว่ำบางคนมือเดียวหงาย นะครับไม่ได้นะต้องมือต้องมือเดียวคว่ำนะฮะแล้วก็ มืออะไรนะในลักษณะแบบอะไรครับ
คาราบาว
อ่าคาราบาวแดงขวดไล่ไปเรื่อยจนถึง เหนือตะตุ่มด้านใน
ตะตุ่มด้านใน
หมอเอามือสองเราเอามือสองนิ้ววัดจากก้นย้อยนะครับของเราเองเนี่ยแหละนะครับวัดจากก้นย้อยผู้ป่วยสองนิ้ว เริ่มจากกึ่งกลาง ตรงนี้มันจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนนะครับกลุ่มกล้ามเนื้ออ่อนอยู่ค่อยๆกดนะครับอย่ากดเร็วแรงเกินไปเนาะ คลายค่อยๆปล่อยเหมือนเดิมอย่าปล่อยเร็วเกินไป ค่อยๆปล่อยเลือดไป นิ้วต่อนิ้วเหมือนเดิมไปจนถึงเหนือเข่าสองนิ้วนะครับ ไปถึงเหนือเข่าสองนิ้วแล้วเราก็จะมากดข้อพับเข่าเลยนะครับใช้มือเดียวฝั่งด้านนอก นะครับ ถ้าใครหาข้อพับไม่เจอก็หาเส้นเอ็นนี้ อ่าแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องไปขยี้นะครับหาให้เจอเส้นเอ็นมากดระหว่างเส้นเอ็นตรงข้อพับตรงกึ่งกลางข้อพับเลย กึ่งกลางข้อพับเลย โดนไหมไม่หมด
ใช้ธาตุน้อย
อ่าแล้วก็มือแขนท่อนล่างนะครับ มันจะเราจะกดร่อง กดร่องกล้ามที่ชิดกระดูก เราจะไม่กดน่องนะบางคนมากดตรงนี้ผิดนะครับมือเนี่ยเขาบอกว่าในลักษณะแบบคาราบาวหมายความว่ายังไงก็คือสี่นิ้วเนี่ยประคอง หันหน้าเข้าเหมือนเดิม อ่านี่คือพื้นฐานขาด้านใน